สวัสดีครับ วันนี้เพจสัพเพสาระ เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน ทัวร์นอกไทย จะพาท่านไปเที่ยวที่เยอรมันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราจะไปเที่ยวที่เบอร์ลินเมืองหลวงของเยอรมัน เราจะพาท่านไปชมที่มหาวิหารเบอร์ลิน หรือ BerlinCathedralChurch เป็นโบสถ์นิกายโปรเตสแตนต์ใหญ่ที่สุดในเบอร์ลิน และที่นี่เป็นทั้งศาสนสถานและแลนด์มาร์คใจกลางเมืองเบอร์ลิน เราจะพาท่านเดินไปชมด้านนอกก่อนนะครับ มหาวิหารนี้เคยเป็นคริสตจักรประจำราชวงศ์เฮอเอินซอลเลน ราชวงศ์กษัตริย์แห่งปรัสเซียและเยอรมัน คือหมายความว่าเดิมเยอรมันเนี่ยมีชื่อว่าปรัสเซียมาก่อน ที่จะมาเป็นชื่อเยอรมันในปัจจุบัน มหาวิหารได้รับการออกแบบและตกแต่งอย่างวิจิตรบรรจง ปราณีตสวยงามทั้งสถาปัตยกรรมด้านนอกและการตกแต่งภายในด้วยกระจกโมเสสสีสันสดใส พร้อมภาพจิตรกรรมเล่าเรื่องของศาสนาคริสต์หากท่านเข้าไปชมภายในแล้วเนี่ย ห้องใต้ดินของมหาวิหารนี้เป็นที่เก็บรักษาหีบพระศพของราชวงศ์โฮเอินเซลเลนซึ่งเราไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดู เพราะด้านล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะทะมึนทะมึนแล้วก็ชวนขนลุกน่ากลัวก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยโดมสามารถที่จะชมวิวรอบเป็นแบบพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียว ท่านจะตื่นตาตื่นใจ แต่ทางขึ้นไปเป็นทางเดินแคบ เป็นบันไดขึ้นไปแคบๆ แล้วก็ซอกแซกวนไปวนมา ซึ่งก็น่ากลัวเหมือนกันสำหรับคนที่กลัวความสูง แต่เมื่อขึ้นไปแล้วจะตื่นตาตื่นใจกับวิวโดยรอบของนครเบอร์ลินเลยทีเดียว ให้ท่านได้ชมภายในโบสถ์ว่าสวยงามวิจิตรตระการตาขนาดไหนครั้งหนึ่งเมื่อได้เข้ามาชมแล้วจะเห็นงามจริงๆมหาวิหารเบอร์ลินแห่งนี้สวยงามทั้งภายในและภายนอก ซึ่งเป็นจุดเด่นอย่างมากในกรุงเบอร์ลิน ท่านคงเห็นความงดงาม วิจิตรการตาอย่างมากนะครับ พอเราเดินชมภายในโบสถ์เรียบร้อยออกมาก็จะเจอโมเดลของมหาวิหารเบอร์ลินแห่งนี้ พาท่านชมที่นี่เป็นเวลาพอสมควรได้ครบถ้วนแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เพจสัพเพสาระขอจบลงเพียงเท่านี้ หากท่านชอบอย่าลืมกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ